เย้ อ่า เราจะมาเล่นอีฟกันอีกครั้งใน part ที่สาม อุ๊ย อ่า หลังจากที่ หายไปเพราะว่าไม่รู้จะผ่านไอ้นี่ยังไง ก็มีมีคนมาบอกว่าต้องต้องผลักครับ ให้มันตกลงไปด้านล่างนะ ตู้มครับ แล้วมันก็จะ ทับหัวแกรี่ครับ เย้ ตุ๊กตาผีสิง ไม่ใช่ละ ลงมา ดันลงมา ดันลงมา แล้วก็ดันมาที่นี่ครับ ตามรูปครับ แล้วประตูของแกรี่ก็จะเปิดนะ อ่า ฉะนั้นเราก็จะเข้าไป เดี๋ยว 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 พาอีฟไปที่ตรงปลายทางก่อนครับ ต้องพาอีฟไปปลายทาง ทีดีดี เส้นทางที่ยาวไกล โอ้ย ฮะ แล้วก็ save แล้วก็ลงไปดูแกรี่กันอือโซ แกรี่ อ่า ในที่สุดก็ผ่าน อุ้ย มายืนรอเลยเหรอ มานั่งรอเลยใช่ไหม ตุ๊กตาน่ารำคาญครับ สวัสดีแกรี่ ฉันไม่ชอบอยู่คนเดียวอ่ะ พาไปด้วยนะ ได้ เดินดิวะ ไม่ยอมมาด้วยอ่ะ เออ ถ้ามาด้วยก็จะ อืม ทำไมไม่เอาพันไปด้วยล่ะ ก็ อืม เอาไปไม่ได้ ต้องเข้าใจครับว่ามันเอาไปไม่ได้ เอ้า อีกแล้ว ทำไมไม่สนใจฉันล่ะ เกลียดฉันเหรอ อะไรเนี่ยโอ้โหวายไม่อ่านแล้ว เอ๊ะ จะดีป่าวะ ไม่อ่านครับ ไม่อ่าน นะ ฉันมีเพื่อนเยอะนะ ไม่อยากรู้จัก เฮ้ย ต้องเอามา แกรี่ท่าทางจะไม่รอดแล้วล่ะ งานนี้ อยู่ที่นี่ด้วยกันตลอดไปเถอะ ไม่อยู่ นะ จะตามมาถึงไหน ใช่เลย จะ จะ จะเตะทิ้งครับ ไม่ เราไม่เตะ เราไม่ทำลาย เอ้ย เตะดีกว่าครับ เอ๊ะ โอ้สะใจอะ เตะเลือดสาดเลยอะ อู้ เจ็บนะ เจ็บ เออ กูรู้แล้วว่าเจ็บ แล้วเราก็มาถึง ห้องที่มีอะไรล็อกเต็มเลยครับ อู้ วอลลี่ นี่ไงวอลลี่ เจอแล้ว จักกลิ้งครับ แล้วก็ประตู อู้ อะไรเนี่ย อืม ฉันไม่ควรจะอยู่ที่นี่นานนะ ไปไปเลยแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไป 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 เพิ่ม เอช พี ทำอะไรลงไปเนี่ย โธ่ พลาดครับ พลาด พลาด อ่ะก็จะกลับมาที่เดิมอีกครั้งพร้อมกับตุ๊กตานี้นะ คราวนี้เราก็จะเตะมันเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เตะมัน ตุ๊กตางี่เง่าเฮ้อ นี่ อีไตอีไต <laughs> รู้สึกจะเตรียมนานมาก อู้หัวตุ๊กตา It's all your fault นี่เพราะคุณเลยหัวฉันเลยหลุดมาถึงนี่นะ My b รัตไนท์เดฟ เอ้าเอ้ยยังไม่ save เลย ขอ save ก่อน บรีฟ อ่า save ครับ save ทำไมมีห้องเยอะอย่างนี้เนี่ย ไปห้องไหนก่อนดีเนี่ย อืม ห้องด้านล่างนี่ไปไม่ได้ครับ ไปแล้วก็ตายนะ ห้องสมุดแล้วก็ห้อง อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้เดี๋ยว เอาเป็นว่าห้องสมุดก่อนแล้วกัน No checking out book อืม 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 อ่า อืม ก็คือเราควรจะเข้าไปเก็บไอ้นั่นแน่ๆเลยอะ ที่เหลือขาดแล้ว อืม จะไปยังไงเนี่ย เฮ้ย เอ้า อีซอฟ มันนุ่มจังเลยแต่รู้สึกเหมือนกับว่าฉันทำให้มันแตกได้นะ เอาหายไปแล้ว โอ้เราต้องเอาสีไปใส่ในอันนั้นนะครับ อันนั้นเอ เอ้า แล้วเราจะเลื่อนยังไงเนี่ย อืม เอ้า อืม เอ้ยเราจะเข้าไปไงเนี่ย โน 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 แล้วต้องไปทำอะไรสักอย่างนะ ก่อนอื่นก็ต้องเอาสีเนี่ย ไป ใส่เนี่ยครับ ตามรูป เอ้า เอ้า มาแล้ว สีมาแล้ว เออ เป็นว่า ล็อกครับ Fishing Hook ส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องที่มีพิษนะ ห้องนี้ก็ล็อก เอ้า สีเหลือง มาไงเนี่ย สีเหลือง หายไปแล้ว เอ้ย หัวมันหาย ไม่รู้มาถูกทางหรือเปล่านะ เดินเดินเดินดู เอ้ย ทำไมไม่มีสักตัวเลยอ่ะ ไม่รู้ เดินเล่นแล้วกัน โอ้ย วันนี้ผมได้บรรลุแล้วครับว่าการกินน้ำมะเขือเทศนี่มันรสชาติเหมือนกับกินซอสมะเขือเทศสดๆเลย อืม อ้าว ประตูไม่มีอีก อือหือ แกรี่ติดกลับแล้วครับ เดิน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  ท่าเดิน แกรี่เนี่ย ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย รีบๆผ่านไปแกรี่ จะได้ไปรวมกลุ่มกันสักทีนะ ทืบ ทืบ ไม่มีอะไรให้ตกใจเลย อะไรแบบ part นี้ มันช่างเป็น part ที่น่าเบื่อหรือเปล่าวะ save save แล้วมาดูที่ อิฟ กันอีกทีนึง อ๋อ เราต้องใส่สีให้อีฟครับ แล้วอีฟจะได้เอากุญแจนั้นได้นะ ก็ต้องมาอยู่ที่แกรี่ แกรี่ต้องทำไงต่อเนี่ย วอลลี่ จักลิ้ง What year was I born เอ้า เอ้ย เอ้า จะรู้ไหมเนี่ยว่าเกิดปีไหน ไปอ่านหน่อยก่อนไปอ่าน อือฮึ เทอร์เลอร์ เทอร์เลอร์ อืม อะไรวะ เกมนี้ปริศนาซับซ้อนซ่อนเงื่อน งึมงำงึมงำมากเลยนะเนี่ย อืม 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 no checking out no checking out อืม แล้วผมจะรู้ไหมว่าคุณเกิด collect the seven ball pen ว่าต้องไปดูในใน part ในฝั่งของอีฟวะ อืม save ก่อน save ครับ ไปดูในนี้อีกรอบดีกว่าโพกลับเลย อยู่ไม่ได้ ไปดูอีฟกัน อีฟต้องมีอายุของไอตัวตลกนั่นแน่ๆเลย อืม สักเล่ม ไม่ใช่ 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 ตัวเจเปล่าจักกิ้ง นั่นไง จักกิ้งครับ เกิด เกิดวัน เอ้า วันเกิด อืม จักกิ้ง หกสองสองสาม อ่ะ รู้มาอีกอันนึงแล้ว หกสองสองสาม หกสองสองสาม ไปใส่มันครับ หกสองสองสามนะ What year was I born ไม่รู้อะ เห็นแต่ตัวตัวเลขอะ ถูกต้อง เอ้ย ถั่วต้ม ถั่วต้ม เรียบร้อยครับ วอลลี่ ได้อีกสีนึงแล้ว เอ้า หัวเปลี่ยนตำแหน่งปะเนี่ย What are you doing อะ อยากรู้จังเลย ต้องบอกด้วยไหมเนี่ย save ครับ ยังไปไม่ได้แฮะ <laughs> ไอ้ตุ๊กตานี่มันตามหลอกหลอนเราจังเลยนะ ถ้าดาดาดาเอ้ย ล็อกอีกแล้ว พิษออกไปยังเนี่ย ฮึบ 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 นะฮึบ ฮึบ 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 เอ้ย ออกทัน โอ้เย่ ฮิวครับ <laughs> โอเค เราได้มาอีกสีหนึ่งละ ด้วยการเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเข้าไป ขาดอีกสาม สามสีเท่านั้น จะเอาจากไหนวะเนี่ย อืม สามสี ถ้าเกิดได้อีกสองสี กลายเป็นกระบวนการห้าสีเลยนะนี่ คิดไม่ออกจริงครับ แต่ตอนนี้เรารู้เราคิดได้แค่วิธีเอ้ยโอ้โหคิดได้แค่ทางเดียวเท่านั้นก็คือ ต้องไปเผชิญโชคครับกับแก๊สพิษครับ ทุกครั้งที่เดินมันจะลดเลือดเป็นหนึ่งนะ นั่นเป็นร่มสีแดงนะเราจะเก็บร่มก่อน อืออูอา เก็บอูอาเอ้ย เออเดินผิด โอ้เดินผิดเกือบตายเลยทีเดียวนะ เราก็ได้ร่มสีแดงมาแล้วอ๋อมันเป็นคนไม่มีร่มใช่ป่ะ ผู้หญิงคนนั้นเป็น Lady without umbrella อ่า คราวนี้เราก็จะเผชิญโชคไปโดยการไปกดสวิตช์ให้ได้นะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก ฮิวครับ เอ้า ฮิวไม่ได้ ตากตาย ชีวิตแค่โดนทำลาย <laughs> เสียงไปแล้วครับ จาก การเล่น Slender Man ทำให้เสียงไปแล้ว ไปหมดแล้ว โอ้ได้ร่มมาแล้วทำไงต่อเนี่ย จะเอาร่มไปให้ไอ้ผู้หญิงฝั่งอิฟยังไงดี โอ้คิดไม่ออกบอกไม่ถูกต้องไปถามอิฟครับอย่างนี้ ถามอิฟอิฟ รับสายทีอิฟ ว่าไงจ๊ะแกรี่โอ้โหเสียงอิฟไม่น่าเลย อ่าเดินดูทุกห้องเลยก่อนล็อกครับ อืมอีก็ต้องรู้แต่ว่าต้องเอาร่มมาให้ผู้หญิงคนเนี้ยแล้วก็ เฮ้ย ทำไมมันไม่ไม่มีหัว คุยยังมันทิ้งครับ It could break you know มันทำให้มันแตกได้นะ โอ้โห อือหือเต็มหน้าอีกแล้วเต็มหน้ากูเลย โยนทิ้งให้หมดครับรู้แล้วต้องโยนทิ้งครับ โยนดิ โยนทิ้งครับ โยนทิ้งครับ เออเจ็บเอาอีกแล้ว อันสุดท้าย <laughs> ถ้าเกิดไม่ทำก็ไม่ไม่รู้อะไรเพิ่มเติม อู้อ้าวไม่ไม่แตกวะ ดูสิอีฟมีรูที่พื้นด้วยมีแก๊สแปลกๆออกมาด้วย อืม หมายความว่าไงวะ อู้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาแก้แค้นนะเว้ย ไม่รับไม่รับไม่รับฝากครับความแค้น อู้เอ้าเฮ้ย มาอยู่ดีมีตะขอวะมีคนมาตกปลาแล้วครับ อืมห้องนี้เริ่มน่ากลัวแล้วเนี่ย ต้องรีบออกไปครับปรึกษาแกรี่ด่วนครับ ตืดตืด แกรี่โอ้แล้วเราต้องอ้าตะขอ ชัดเบย อะไรเนี่ย อ่าเกี่ยวเอาล้มขึ้นไปครับเอาล้มขึ้นไป เงียบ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  เฮ้ยมันขึ้นไปแล้ว บ้า ต้องเอาล้มขึ้นไปครับก็ต้องไปฝั่งอีฟครับไปเอานั่นไง โอ้สุดยอดครับ อืมทำไม่ได้เนี่ยอืม แล้วก็เอาร่มมาให้อีเลดี้นี่ครับ เอาร่มไปครับเธอ เฮ้ยฝนตกเอา <laughs> ฝนตกจริงด้วย อ่า มาละเริ่มคืบหน้าละคืบหน้าแล้วโอ้ยเอาลุงตกปลาต่อลุง โอ้ลุงไม่ตกปลาต่อละ เราต้องไปดูฝั่งแกรี่ครับพอเกิดฝนตกแหมถ้าผมเดาไม่ผิด ในนั้นจะมีน้ำหยดครับเพราะมันมีรูจากด้านบน เสร็จเราครับ ว้า เป๊ะครับอู้ ว้า โอ้แก๊สออกไปแล้วครับเยส อ่ะพอแก๊สออกไปแล้วเราต้องทำไงต่อวะ เออทำไงต่อวะ ถ้าแก๊สหมดแล้วด้านบนแก๊สก็คงจะหมดนะ save ก่อน save save โอ้หมดแล้วจริงด้วย อ่าไปดูกัน ไม่มีแก๊สแล้วครับ ว้า อุบะ อุ้ย อิฟดูบันไดดิแต่ว่าฉันต้องไปชั้นล่างแน่ๆเลยอ๋อแกรี่มันอยู่ชั้นล่างครับแล้วอิฟอยู่ชั้นบน อ่าเราต้องลงไปหาแกรี่นะ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปเล่นแกรี่ก่อน โอ้ย แกรี่เริ่มเหนื่อยแกรี่ <laughs> เสียงแกรี่เริ่มเหนื่อยแล้ว ทำอะไรแกรี่ เฮ้ย เอ้า มีผลไม้ขึ้นอะว้า อุบะ อุบะ ไหนเก็บครับ Ball of Pink อ่าสีชมพูสดใสอืมเป็นสีที่โปรดปรานนะครับ S H ดูตัว S กัน Serpent Spirit วิญญาณงูครับ มีอะไรอีกให้เราดู H Hangman แปลว่าคนที่ถูกแขวนนะ มีอะไรอีก อืมแมรี่ จริงๆด้วยเดาไม่ผิดเลย โอ้แมรี่เป็นงานเขียนของไอ้กูเอเทอร์นาเนี่ยครับ ชัดเลยแมรี่อยู่อยู่ที่นี่ครับมันติดอยู่ที่นี่ เฮ้ย หูขยับได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครเคาะ สัตว์ไอเฮียเฮ้ย หูมันบอกว่ามันได้ยินเสียงมันได้มันรู้ความลับของแมรี่แล้วครับ เอาแล้วไงครับ แกรี่รู้อิฟสวย <laughs> เอ้าหัว I have something good I'm not give เอาเก็บของได้เอามา เช็คครับ อีโอ้โหมันไปเก็บบอลมาจากไหนอ่ะ เหี้ยเอ๊ะแย่งของกูอ่าเหรอ อืมเข้าไปเลยครับอู้ เออเพื่อนครับ <laughs> ขอให้พี่เดินสะดวกเลยครับ เหี้ยเอ็ง ก็คิดอีกทีได้ไหม เออหนักใจเลย เอาใหม่อ่ะ วัน ไอ้จะทำกันอย่างนี้นะโอ้โหวันเก็บ วันเดือน อีไม่งมองกูอย่างนี้เลยเหรอ ไปละปีแม่งล็อกอีก ตูดแล้ว ทานอู้ มีอะไรเขียนบนประตูครับ เรามา เล่นหาสมบัติกันอีกครั้งไหมใครมีกุญแจครับ อืม โอ้ โอ้ เออเออเออคลิกคลิก ก้อนหินไม่ใช่ เอ้ยมันขึ้นมาแล้ว เปิดเปิดเปิด อี เปิดเออเปิดเร็วเร็ว อิว ยาก โอ้ อู้ เฮ้ยแกรี่โดนกิน โอ้ โอ้ โน แกรี่โดนกิน เกิดอะไรขึ้นแกรี่เนี่ย ไม่รู้เดี๋ยว เซฟแยกเผื่อไปก่อน เดี๋ยวซวย แกรี่โดนกินไปแล้ว กุญแจ อ่าได้กุญแจมาแต่ว่า แลกกับการที่แกรี่โดนกินครับโดนโดนแดก ต้องไปเดินดูก่อนถ้าเกิดแกรี่ไม่กลับมาผมจะกลับไปเล่นใหม่ อ่าเปิดตัวไป อู้มาถึงแล้ว แกรี่อยู่ไหนแกรี่ไปดูแกรี่ก่อนเลยอันดับแรก เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ไม่เข้าไปแล้วกัน เดี๋ยว ต้องไปดูรูปแมรี่ก่อนครับเพื่อความ ให้กระจ่างครับเอ้ากลายเป็นมาเบอร์ไนท์ เฮ้ย เอ้า เอ้ยเมื่อกี้มันเป็นแมรี่ หาแล้ว อิฟโดนหลอกแล้วอิฟ อย่านะเว้ยเปิดเข้ามา เข้าไปครับ ต้องไปดู เออ แกรี่ เออ สนุกจังเลยอ่ะ ฮะ เฮ้ย แกรี่มันเป็นบ้าคุยกับใครวะ เฮ้ย แกรี่ เฮ้ย แกรี่พูดคนเดียวว่ะ แกรี่มีปัญหาแน่ครับ ทำไงดี คิดไงมาอิฟ อิฟ แกรี่ลุกขึ้นมาดิวะ โอ้อือหือหมัดหนักงี้ หมัดขวาดินระเบิด อีกที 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 จะตื่นไหม ยังไม่ตื่นใช่ไหม โอ้ยเจ็บทำไมอิฟ ตื่นแล้ว โอ้โหหมัดหนักมากได้ใจเลย อิฟแมรี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอา ต่อยแล้วก็กอด โอ้โห โชคดีที่เจอแกรี่นะ แต่ว่าเมื่อกี้ โอเค ดีแล้วที่เรา save มาอีก save หนึ่ง โอเค จบ ถือว่าจบ part นี้เลยกัน part ที่เท่าไหร่วะ part สาม เออ จบแล้ว จบ จบ จบเลย โอ้ มีแต่คนมาสิงร่างอิฟครับ แล้วก็ทำการ heal ครับ heal yeah save สภานี้ขอจบเท่านี้เลยแล้วกัน สวัสดี สวัสดีครับ